แต่ทีนี้บางทีเราเองก็อาจจะมีการเข้าใจผิดในเรื่องของกรรมบ้าง พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสในเรื่องนี้ว่าไม่มีใครรู้เรื่องกรรมนอกจากตถาคตเอง ดังนั้นพระองค์จึงเตือนว่าอย่าได้เป็นผู้ชอบประมาณในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตน พระพุทธเจ้าหรือผู้ที่เหมือนพระพุทธเจ้าจึงจะถือประมาณในบุคคลได้ คืออย่างเช่นเราเองคิดว่าเขาทำแบบเนี้ยเขาจะได้รับผลกรรมอย่างนี้ แต่เราเองอย่าไปคิดเพราะว่าวิบากกรรมของเขาก่อนหน้านี้ยังมีอยู่ ตอนเนี้ยเขาอาจจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราเองอาจจะคิดว่าคนเนี้ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตายไปเขาตกไปในนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอน นี่คือเราไปประมาณบุคคลแล้ว แต่หารู้ไหมว่ากรรมดีก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะมี กรรมชั่วที่เขาทำอยู่อาจจะยังไม่ส่งผล ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงเตือนว่าอย่าได้ประมาณในบุคคล หรือกรรมหลังจากนี้เขาอาจจะทำชั่วหลังจากนี้เขาอาจจะทำดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเราประมาณบุคคลไม่ได้ประมาณใครไม่ได้ จริงๆแล้วพระพุทธองค์ท่านก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของกรรมหรือเรื่องของความทุกข์นั้น มันเกิดเพราะมีเหตุปัจจัยเหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสกับพระอานนท์ว่ามีสมณพราหมณ์บางพวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรม หรือบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนเองทำ สมณะอีกพวกหนึ่งก็กล่าวสอนเรื่องกรรมเช่นกัน และก็บัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ สมณะอีกพวกก็กล่าวสอนเรื่องกรรมเช่นกัน และก็บัญญัติความทุกข์ว่าไม่ใช่ตนเองหรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน แต่พระพุทธองค์ท่านสอนสายกลาง ความทุกข์เนี่ยมันอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น เหตุปัจจัยของมันที่มันเกิดขึ้น ความทุกข์อาศัยปัจจัยคือผัสสะ คือเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ที่เราเป็นทุกข์อยู่เนี่ยตอนเนี้ยอยู่กับวิบากกรรมอยู่ตลอด ซึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดกรรมมันคือผัสสะเราอยู่กับก้อนกรรมอยู่ตลอด แต่เราไม่รู้ว่าอยู่กับกรรม เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นไปตามนั้น ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงพยายามเตือนว่าอย่าเดินทางที่ไม่ควรเดิน คือทางสองสายที่แล่นไปสุดโต่งสองอย่าง อันได้แก่การประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย อันนี้ก็ยังเป็นการกระทำที่ยังต่ำเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนนะไม่ใช่ของพระอริยะเจ้าและก็ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็เหมือนที่เรากำลังอยู่ทางโลก เพลิดเพลินอยู่กับทางโลก และถ้าปฏิบัติก็อย่าประกอบความเพียรในการทรมานตนให้ลำบาก เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยเจ้าไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์เช่นกัน เพราะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของการดับกรรม พระองค์ให้เดินทางสายกลางหรือที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เพื่อไม่ดิ่งไปหาทางสุดโต่งทั้งสองอย่าง คือจะได้ไม่พัวพันอยู่กับความใคร่ในกามทั้งหลาย และก็จะได้ไม่ทรมานตนเองให้ลำบาก เพราะว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้แล้ว เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดจักษุคือดวงตาเห็นธรรม เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดญาณเกิดความรู้ เป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้อันยิ่งเพื่อความตรัสรู้พร้อมและเป็นไปเพื่อนิพพาน มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางเนี่ยสามารถนำพาให้ออกจากสังสารวัฏหรือวัฏฏะสงสารนี้ได้ ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาก็คือ หนทางอันประกอบด้วยองค์แปดก็คืออริยอัฏฐังคิกมรรคหรืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราไม่เดินทางสายนี้พระองค์ก็บอกอยู่แล้วว่ากรรมเก่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้หรือดับมันได้ หรือทำให้มันสิ้นไปด้วยการทรมานตน และไอ้ความสุขความทุกข์ที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ที่เราได้รับก็ไม่ใช่ผลของกรรมเก่าอย่างเดียว เพราะกรรมใดที่ให้ผลในปัจจุบันจะให้กรรมนั้นมันให้ผลในอนาคตนี่มันก็เป็นไปไม่ได้หรือกรรมใดที่จะให้ผลในอนาคตจะให้กรรมนั้นส่งผลณปัจจุบันมันก็เป็นไปไม่ได้ กรรมใดที่จะให้ผลเป็นสุขจะให้มันมีผลเป็นทุกข์มันก็เป็นไปไม่ได้ กรรมใดที่มีผลเป็นทุกข์จะให้มันได้รับผลเป็นสุขก็เป็นไปไม่ได้ หรือกรรมใดที่ให้ผลเสร็จสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วจะให้กรรมนั้นอย่าให้ผลเสร็จสิ้นมันก็เป็นไปไม่ได้ กรรมใดที่ยังให้ผลอยู่ยังไม่เสร็จสิ้นจะให้กรรมนั้นให้ผลเสร็จสิ้นมันก็เป็นไปไม่ได้ หรือกรรมใดที่ให้ผลมาก จะให้มันกรรมนั้นให้ผลน้อยก็เป็นไปไม่ได้ เหมือนคนที่มีจาคะละความตระหนี่มีผลมากมีอานิสงส์มาก จะให้มันส่งผลน้อยเป็นไปไม่ได้ ส่วนกรรมใดที่ให้ผลน้อย จะให้กรรมนั้นมีผลมากมันก็เป็นไปไม่ได้ กรรมใดเป็นของให้ผลจะไม่ให้มันมีผลมันเป็นไปไม่ได้ หรือกรรมใดที่มันเป็นของไม่ให้ผลจะให้กรรมนั้นส่งผลมันก็เป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นเราปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดเป็นการสร้างกรรมแต่เป็นกรรมที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมจะให้มันมีผลที่จะไปเกิดอีกมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันจบแล้วณปัจจุบันเนี่ยที่เราได้รับความสุขและความทุกข์เพราะเหตุแห่งกรรมที่เราทำไว้ในกาลก่อน เราลองมาพินิจพิจารณาดูถ้าเราเป็นทุกข์ณปัจจุบันเราก็ต้องทำกรรมชั่วมาแน่นอน ถ้าเป็นเพราะกรรมเก่าใช่ไหม หรือถ้าเราได้รับความสุขและความทุกข์ณปัจจุบันเพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้หรือมีเทวดาดลบันดาลมีพรหมดลบันดาลให้อย่างเงี้ยดังนั้นเราเองก็ต้องถูกเทวดาชั้นเลวที่มาเนรมิตให้เราเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ หรือถ้าเราได้รับความสุขเราได้รับความทุกข์เพราะเหตุบังเอิญเราก็ต้องบังเอิญชั่วจึงได้มีความทุกข์แบบนี้ หรือถ้าเราได้รับความสุขเราได้รับความทุกข์เพราะเหตุแห่งการเกิดหรือชาติตระกูล เราก็ต้องมีชาติตระกูลที่ไม่ดีแน่เราจึงได้เป็นทุกข์อย่างนี้ หรือถ้าเราได้รับความสุขเราได้รับความทุกข์เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบันดังนั้นไอ้สิ่งที่เราเป็นทุกข์ความพยายามของเราเนี่ยมันเป็นความพยายามที่ไม่ดีแน่นอนเราจึงได้เป็นทุกข์ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าความพยายามไร้ผลความเพียรไร้ผลซึ่งพระองค์ก็บอกว่าผู้ที่มีความพยายามที่มีผลมีความเพียรที่มีผล ก็คือหนึ่งเป็นคนที่ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถม คือไม่มีทุกข์อยู่แล้วอย่าเอาทุกข์มาทับถม และก็ไม่สละหรือไม่ปล่อยความสุขที่เกิดโดยธรรมสุขในเนกขัมมะเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่าให้เสพให้มากทำให้เจริญและก็ไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้น ก็ต้องเห็นโทษในความสุขนั้นว่ามันก็เสื่อมได้การกระทำแบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถึงแม้ว่าเราจะยังมีทุกข์อยู่ถ้าเราเริ่มตั้งความเพียรความสิ้นราคะเนี่ยมันก็จะดับไปได้มันก็จะหายไปได้กิเลสมันก็จะดับไปได้ แต่ถ้าเรามีความทุกข์อยู่กลับวางเฉยเหมือนบำเพ็ญอุเบกขาเจริญอุเบกขาความกำหนัดมันก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งความเพียร และบำเพ็ญอุเบกขาด้วยการที่ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถมไม่สละความสุขที่เกิดโดยธรรมไม่หมกมุ่นอยู่ในความสุขนั้นอันเนี้ยจะทำให้เป็นผู้ที่สลัดความทุกข์ออกไปได้สังเกตไหมว่าเวลาถ้าเราอยู่ตามสบายเนี่ยอกุศลมันจะเจริญ แต่กุศลมันจะเสื่อมแต่ถ้าเราดำรงอยู่ด้วยความลำบากพระองค์บอกว่าอกุศลจะเสื่อมแต่กุศลจะเจริญขึ้น ดังนั้นถ้าเราอดทนได้เหมือนอย่างปัจจุบันเนี่ยดำรงตนอยู่ในความลำบาก ประโยชน์ที่เราหวังได้ในวันข้างหน้ามันก็จะสำเร็จได้ อันเนี้ยพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าความพยายามมีผลความเพียรมีผล